อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีภารกิจที่สนามบินนะ เราจะไปไขห้องลับกัน มันจะมีประมาณสองห้องนะ ที่ผมจะไปไขก็คือนี่ Airport Air เอ้ยไม่ใช่ Airfile Airfile Stoker Office Key อะไรสักอย่างเนี่ยอ่า แล้วก็นี่ Airport ไอ Shield อะไร Shield Key เนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย <laughs> มีสองดอกนี้นะ ที่เราจะไปไขห้องกันวันนี้ มันจะมีของแรอยู่ในห้องเดี๋ยวเราจะไปไขกัน โอเค ไปกันเลยดีกว่า เรามันสายโซโล่ซะด้วยดิ โอ้โหหินนิดเดียวก็ยังติดเนาะใช่มีแอบย่องตามหลังมานั่นน่ะนรกแตก <laughs> อื้อหือมาสิแม่มึงอยู่ไหนตัววะ มันได้ยินเสียงตัวเนี่ยกระสุนกระสุนจ้าโอเค เอามาซะเยอะเลยไอ้ประเด็นพร้อมไฟกับบอสเลย เฮ้ย ไม่มีของเลยเหรอ หรือค้างวะ ไม่ค้างนะ เฮ้ย ปิดดิ ไขประตูนะฮะ ห้องนี้ ถ้าไม่มีของนี่แปลกจัดเลย อือหือ ก็หนัก ไม่รู้จะแบกไปไหนเนี่ย โอ้ยมันดันมาแล้ว เหมือนมันจะดันมา เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย โอ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอา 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 ลูก ไม่เอา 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 ไม่กระตุก ไม่กระตุก ไม่เอาดิ ไม่กระตุกดิครับสุดหล่อ ไม่เอา อย่าดึงขาพ่อได้ไหมลูก เสียวไส้อะเนี่ย เวิร์ดเธอ ระวงระแวงหมดแล้วเนี่ย ไม่แค่นี้เหรอวะ ตรงนี้มันไม่มีจริงดิ อื้อหือ มาสักเงียบกริบเลย ตายปะวะ ฉันสงสัยกล่องนี้มากเลยปกติมันจะมีนะเนี่ยหรือมีคนมาเก็บเปล่าวะ ก็ตั้งไม่ได้นี่หว่าเออก็ถูกนี่หว่า มันบั๊ก น่าจะบั๊กแหละ เปิดไม่ได้อะ ฮัลโหล เฮ้ย ชิบหาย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  ศัตรูมึงดีเลยไปไหนเนี่ย หายแล้วบอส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 เล่นลูกซองปะน่ะ โอ้โหมันดันกันมาบานเลย หวังว่าคนคงจะไม่ตามมานะ โอ้โห เสียวไส้เลยครับเนี่ย อาการแบบนี้ โอ้ยนี่ไงบอส อืม ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นนะ เราจะ เราไม่ เกิดมีปัญหานะ เผื่อมี ผู้เล่นมาหยิบเล่นไป เดี๋ยวงั้นงอกอีก เราจะเอากระสุนบอสปะไม่เอาเนี่ย อืม มีตามมาอีกไหม หมดแล้วมั้ง เวลาเคลียร์ของ เสียง มันตายปะวะนะ มันไปไหนหรอปะ แล้วประเด็นคือมันชอบมาเงียบๆด้วยเดี๋ย แล้วมันก็ยิงโป้งเดียวจอดอะ ยิงลูกซองนะ ยิง player เปล่าวะ ขอเช็คระยะก่อนนะทุกคน เริ่มระแวงแล้วว่ะ เตรียมกระสุนให้พร้อมนะอยากจะให้เปิดไว้ เวลายิงจะได้ไม่สั่น เผื่อโดนแขนโดนขา ผู้เล่นเปล่าวะ เฮ้ย สามตัวเลยเหรอ ลองเปิดศึกกับมันหน่อยดิ ผู้เล่นหรือบอทวะน่ะ น่าจะบอทแหละ ผมว่านะ เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ยิงไง หรือเปล่าวะ ผู้เล่นนี่งานงอกอะ จะเป็นไปได้นะ ผู้เล่นหรือเปล่าวะ ไม่ปลอดภัยละ <laughs> วิ่งไปให้ไกลจากตรงนี้ก่อน เช็คด้านหลังก่อนนะมีคนหรือเปล่า ถ้ามีคนสามหนึ่งก็สู้นะ น่าจะเป็นคนแหละ ถ้าคาดนะ เคลียร์ตัวได้อยู่นะ ถ้าระยะประชิดสามหนึ่งมันสู้ยากนะ เพราะว่าเรากระสุนมันน้อยกว่าไง สามคนมันแม็กสามสิบไงเก้าสิบนัดเราสามสิบนัดอะ ถ้าเราพละเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าเราพยายามอ่าหลอยทีละตัวพอได้อยู่นะ ถ้าเป็น player นะลำบากมากเลยนะ เฮ้ย บอทเหรอวะ เสียงวิ่ง มีวงมีวิ่งด้วย อ๋อ ออกมาออกมา โอเค โอ้โห นึกว่า player ระแวงตั้งนาน อือหือ เสียวนะ ถ้ากูโดน player โถมสามตัวนั่นน่ะ เศร้าเลยนะ แต่ถ้าไฟทีละตัวทีละตัวได้อยู่ครับ พอได้ไฟอยู่ เยอะนะเนี่ย กุญแจ กุญแจนี้ไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่าวะ ผมเคยมีอยู่นะ เดี๋ยวลองไปเปิดดิเผื่อมันมีดอกโคงดอกของอะไรหรือเปล่า หรือเป็นช่องไอ้ทำเฟซเฉยๆ ยังไม่ได้เก็บของบอทเลย โอ้โห ตรงนี้สามศพ แต่ชิ้นมีราคาอยู่นะ พูดเลย เอ็ม เจ ทิ้งไว้ซะ พวกนี้น่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เจ หมดนะ ไปไหนแล้วกันเผื่อเล่นโมซิน เสียวไส้หมดเลยวิ่งกันมาเป็นฝูงแล้วนะเนี่ย <laughs> กล้องพวกนี้มีราคาอยู่นะ เราอยู่นานไม่ได้นะปกติ รีบเปิดแล้วรีบวิ่งอ่ะ ถ้ามากับเพื่อนอะอยู่ได้ เราโซโล่ไง เดี๋ยวโซโล่ปุ๊บ player มาเจอ งานงอกแน่ มิกิตอะ ผมเคยโดนลุมอยู่ <laughs> โดนใบด้วย เดี๋ยวเราเข้าจากทาง เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องกัน มันจะเป็นห้องนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ P L S สาม อ่า ใช่ โอเค เป็นห้องที่มีอะไรดรอปไหม เหมือนเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่ง ไม่มี เหมือนเป็นจุดทำ quest หรืออะไรหรือเปล่า แบกถังแก๊ส ที่รถไม่มี พื้นก็เก็บไม่ได้ กล่องไม่มี ตู้อันนี้ไม่ได้ วันนี้ ไม่ได้ โอเค ถือว่าไม่มีอะไร น่าจะเป็นห้องทำ quest นะครับ ซึ่งใน safe เรามีอยู่แล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ผมทิ้งไปเลยแล้วกัน หนักเปล่า เสียงออหรือเสียงลมวะเนี่ย ระแวงไปหมดละ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าจากด้านข้างแล้วกัน ซ้ายนี่แหละ มันจะมีกำแพงแตกอยู่ เราสามารถลอดเข้าได้อยู่ เช็คก่อน ปกติมันจะมีแทบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง กลัวก็กลัวพิเจอร์อีกฝั่งหนึ่ง มีไหม โอเค ค่อนข้างเยอะ สองสามตัว มีดีดงดีเลยด้วย ไม่เอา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 ไม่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 กระชาก ไม่ดึงขา ไม่ดึงขาน้อง ไม่ดึงขา เถือพี่ขอ สีแม่มึง ไม่ดึงขาได้ไหมครับสุดหล่อ เสียวแล้วเนี่ย แบบในห้องดีนะไม่เปิดเข้าไป มุมห้องซะด้วย เราชอบเล่นมุมอ่ะ มีฮอป่ะวะ คิดไปเองวะ เสียงฮอหรือเสียงลมวะเนี่ย เราแพงไปหมดละ เสียวนะเล่นคนเดียวเนี่ย โอ้ยลูกซองอย่าไปเสี่ยง พร้อมรบว่ะ เหมือนมีคนย่องด้านหลังเราปะ ใช่ปะ เสียงเราปะวะเมื่อกี้ ขยับเท้าอะ ระแวงไปหมดแล้วกูเนี่ย เสียงตัวเองก็ระแวงไปหมดแล้ว เก็บก่อนเลย ปกติเวลาเก็บของแนะนำให้นอนนะ เวลาคนวิ่งมาเจอมันอาจจะคิดว่าเป็นศพก็ได้ไง <laughs> มีโอกาสรอดกว่านั่งอยู่ มีไหมด้านบนเนี่ย โอเค เคลียร์ โอ้โหหมวก สาม เอ อันนี้ก็ สาม เอ เหมือนกัน อยากใส่หมวกเนี้ยมึงนี่เท่กว่า ไปเช็คก่อนนะครับ ไม่อยากเสี่ยงกับ scav bot บทจะคมมันก็คม บทจะโหดมันก็โหด บทไหนจะโง่มันก็โง่จริงๆอะนะ หาเรื่องติดอีกแล้วกู ปิดก่อนเลย เดินประตูหลังไม่ปลอดภัย ยาก็เยอะซะแล้วเรา มีอะดรีนาลีนไหม เซรั่มเซรั่ม แม่อร่อยเชียวมีน้ำไหมจ๊ะ หากระป๋องเลยเนี่ย น้ำสักขวดเนี่ย มีอะไรโหดๆไหม เหล็ก มีอีกไหม ถือว่าหมดละ กระเป๋า โอ้หูฟัง โอเคไขประตูห้องที่สอง ของแร มีปืนอะไรไหมโอ้โมซิน โมซินอีกแล้ว มี snipe ไหม โอเคเก็บ snipe ไปเยอะ รู้เรื่องโอ้ เราก็ไม่ใช่สายลูกซองซะด้วยเก็บ scope ไปขายแล้วกัน อื้อหือได้ลูกซองนะปืนดีๆก็เจอเด้อ นี่ก็มีแค่สองชิ้น โอเค วันนี้มีอะไรไหม อืม โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ <laughs> ถือว่ากลางๆนะ ไม่เอ็มเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ พยายามหามุมเล่นนะ <laughs> เช่นตรงนี้ คือมันจะโถมมาแบบตู้มเดียวไม่ให้ได้ ไม่ให้เราพักเลย โอเคครับ
Roger, Raven is in the air and heading to Golf two.
น้ำหนักล่อไปกี่โลแล้วมั้งเนี่ย สี่จุดสี่ สนับเก็บเสียงมือกระบอก